ทำไมแอสตาแซนทีนถึงเป็นราชาแห่งวิตามิน กระแสแรงมากๆนะสำหรับแอสตาแซนทีนที่ไม่ว่าจะหันไปทางไหนทุกคนก็แนะนำให้กินกันหมด เป็นเพราะประโยชน์ของแอสตาแซนทีนเนี่ยเยอะมากๆ อย่างแรกเลยคือเขามีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าตัวอื่นๆในธรรมชาติ สูงกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า สูงกว่าโคคิวเทนถึง แปดร้อย เท่า แล้วยังสูงกว่าวิตามินอีถึง ห้าร้อย เท่าเลยค่ะ สอง มีฤทธิ์ปกป้องได้ลึกถึงระดับเซลล์ ตัวแอสตาแซนทีนนะคะจะสามารถเข้าไปออกฤทธิ์ในเซลล์ได้ทั้งในส่วนที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนั่นเองค่ะ สาม เป็นวิตามินที่มีงานวิจัยรองรับเยอะมากๆ ไม่ว่าจะช่วยบำรุงสายตา บำรุงหัวใจ ลดการอักเสบในร่างกาย ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ผิวหนังและสมอง ทั้งหมดนี้เลยเป็นเหตุผลให้แอสตาแซนทีนจัดเป็นวิตามินที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ แล้วก็เป็นวิตามินตัวหลักที่มีในออสเม่เลยค่ะ ซึ่งกระปุกนี้เขาใส่แอสตาแซนทีนมาแบบอัดแน่น หก มิลลิกรัม max dose และยังมีอีกกว่า สิบเอ็ด วิตามินที่ช่วยเสริมทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องผิว เลือกกินวิตามิน เลือกตามงานวิจัย เลือกออสเม่วิตามินที่เภเสิร์ฟ